สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Future Military วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรีวิวเชิงลึกของปืนไรเฟิล M สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในรูปแบบวิดีโอรีวิวเต็มรูปแบบ โดยจะพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกสมรรถนะจุดเด่นเฉพาะตัวราคาโดยประมาณและสรุปภาพรวมทั้งหมดในเนื้อหาเดียวต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจได้ง่ายว่าทำไมปืนในตำนานรุ่นนี้ยังคงมีความสำคัญในบริบททางการทหารสมัยใหม่ เริ่มต้นกันที่ภายนอกก่อน M สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาทรงยาวที่เป็นเอกลักษณ์และสมดุลซึ่งทำให้ปืนรุ่นนี้โด่งดัง แต่ได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยและพร้อมใช้งานมากขึ้นด้วยวัสดุโพลิเมอร์เสริมแรงน้ำหนักเบา ผสมผสานกับชิ้นส่วนโลหะที่พัฒนาใหม่เพื่อเพิ่มความทนทานโดยไม่เพิ่มน้ำหนักเกินจำเป็น ชุดรางหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้เพรียวและจับถนัดมือมากขึ้น ช่วยในการระบายความร้อนที่ดีขึ้นระหว่างการยิงต่อเนื่อง พร้อมรองรับการติดตั้งออปติกและอุปกรณ์เสริมสมัยใหม่โดยไม่ทำลายภาพลักษณ์ที่เรียบและเป็นระเบียบของตัวปืน พานท้ายสามารถปรับได้เพื่อความสบายของผู้ใช้ที่มีรูปร่างแตกต่างกันและรองรับการสวมใส่อุปกรณ์สนาม รวมถึงผิวเคลือบแบบใหม่ที่ช่วยป้องกันการกัดกร่อน ฝุ่นความชื้นและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายต่อมาด้านสมรรถนะ M สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความแม่นยำและความเสถียรมากกว่าความดุดัน ใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร NATO ที่คุ้นเคยให้แรงถีบที่ควบคุมง่ายและความแม่นยำยอดเยี่ยมในระยะกลางถึงไกล เหมาะอย่างยิ่งสำหรับบทบาททหารราบ ระบบภายในที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้การทำงานลื่นไหล ลดการสึกหรอของชิ้นส่วนหลักและยืดอายุการใช้งานความแม่นยำยังคงเป็นจุดแข็งโดยเฉพาะการยิงกึ่งอัตโนมัติที่ได้ประโยชน์จากลำกล้องยาวซึ่งให้ความเร็วปากลำกล้องสูงและวิถีกระสุนที่เสถียร ความเชื่อถือได้ถูกยกระดับให้รองรับสภาพแวดล้อมสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทรายความชื้นหรืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงทำให้ปืนทำงานได้อย่างสม่ำเสมอทั้งในการฝึกและการปฏิบัติการจริง เมื่อพูดถึงจุดเด่นเฉพาะตัวสิ่งที่ทำให้ M สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก แตกต่าง คือความสมดุลระหว่างตำนานดั้งเดิมกับเทคโนโลยีใหม่ แตกต่างจากปืนลำกล้องสั้นหลายรุ่น ปืนรุ่นนี้ให้ความสำคัญกับความแม่นยำ การควบคุมและความมั่นใจของผู้ใช้งานระยะศูนย์เล็งที่ยาวขึ้น และไกปืนที่ตอบสนองดีขึ้นช่วยให้ทหารเล็งเป้าหมายได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในระยะไกลอีกหนึ่งข้อได้เปรียบคือความสามารถในการปรับแต่งแบบโมดูลาร์ รองรับออปติกสมัยใหม่ระบบเล็งเชื่อมต่อข้อมูลและอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ โดยไม่ต้องดัดแปลงมากการบำรุงรักษาก็เป็นจุดแข็งสำคัญ ด้วยการออกแบบที่ช่วยให้ตรวจสอบได้รวดเร็วและเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ง่าย ลดเวลาที่อาวุธต้องหยุดใช้งานและลดต้นทุนระยะยาว นอกจากนี้ยังคำนึงถึงความต่อเนื่องในการฝึก ทำให้หน่วยที่คุ้นเคยกับ M สิบหก รุ่นก่อนสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องฝึกใหม่ทั้งหมด ในด้านราคาคาดว่าปืนไรเฟิล M สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก จะมีราคาอยู่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อกระบอกขึ้นอยู่กับรูปแบบการติดตั้งปริมาณการผลิตและแพ็กเกจสนับสนุน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับกองทัพที่ต้องการอาวุธที่เชื่อถือได้ และแม่นยำโดยไม่ต้องลงทุนในแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมด ราคานี้ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่ต้องการปรับปรุงกำลังรบภายใต้งบประมาณที่จำกัด และสุดท้ายในบทสรุปปืนไรเฟิล M สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก พิสูจน์ให้เห็นว่าการออกแบบคลาสสิกยังคงมีคุณค่าในสนามรบยุคอนาคต หากได้รับการพัฒนาอย่างชาญฉลาด แม้จะไม่ใช่ปืนที่สั้นหรือดูดุดันที่สุด แต่สิ่งที่มันมอบให้คือความแม่นยำ ความเชื่อถือได้ความง่ายในการใช้งานและความยั่งยืนในระยะยาวทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับหน่วยทหารราบที่มีโครงสร้างชัดเจน หน่วยฝึกและกองกำลังป้องกันประเทศ M สิบหก ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นสัญลักษณ์ของพลังการยิงที่มีวินัยและการปรับตัวสู่ยุคใหม่ ยืนยันว่าแม้ในปี สองพันยี่สิบหก ตำนานที่ได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสมก็ยังคงคู่ควรกับแนวหน้าในการรบต่อ